เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft Survival 2024 Season 7 part ที่ 3 นะครับ ก็เรียบร้อย part ที่ 3 แล้วนะครับ ตอนนี้อัด 11:37 นะ <laughs> อันนี้คือเวลาอัดคลิปผมเลยแหละ ตามหลักความเป็นจริงนะ อันนี้คือเวลาอัดคลิปเลย อ๋อทำไมมันไม่ปลูกต้นไม้ให้เนี่ย นะครับผม ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ AFK อะไรเลยนะ เพราะว่า ไม่มีเวลานะครับผม ก็วันนี้ตาม step ครับ ปกติจะเป็น EP ที่ 2 ที่เราจะลงเหมือง แต่ EP ที่ 3 เราก็จะลงเหมืองนั่นเอง เฮ้ย เป็น EP ที่น่าเบื่ออยู่พอสมควรเลยนะ ผมพูดจริงนะ คือมันต้องลงเหมืองล้วนๆเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ตาม step Night Vision เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่แปะไฟนะครับผม step ตามธรรมเนียมช่องเรานะครับผม เป็นช่องที่ บ้าหรือเปล่าเนี่ย เรียบร้อยนะครับผมก็ เดี๋ยวผมเก็บอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เก็บของที่ไม่ได้ใช้นะครับผม เก็บไว้ต้นไม้เอาไปทำไม น่าจะไม่ได้เอาไปปลูกเนาะ เพราะฉะนั้นก็เก็บไปนะครับผมเอาไม้มานี่ โอเค ไปซึ่งเดี๋ยวผมจะหาจุดลงนะครับ ผมก็ยังหาไม่เจอนะว่าเราจะลงตรงไหน รู้สึกว่าเคยเห็นอยู่นะจาก part หลายๆ part อ่ะ มันจะมีอยู่จุดหนึ่ง ไม่ใช่ตรงนี้ ก็บ้าแล้วเนี่ย ตรงนี้แหละ อุ๊ย อือหือ โอ้โห โอ้โห เยอะไปไหม โอ้โห monster เยอะมาก ไม่มีใครเห็นผมใช่ไหม ถ้าผมจะวิ่งลงไปเลยมันก็เสี่ยงอยู่นะ ถ้าอย่างนั้นผมว่าผมจัดการไอ้ตรงบนนี้ก่อน มานี่ดิ ใช่ลูกซอมบี้ มาดิ ไม่ได้กลัว ใส่เดี่ยวได้ อุ้ย
Entonces.
โอ้ยหนูจ้ะนี่ก็นอนตื่นมาจะกินอะไรเพื่อนทำอีกแล้ว
โอ้ย
เพื่อนเพิ่งกินเมื่อกี้นี่
ผมจะตีรัวๆหน่อยนะ
พี่รู้ไหมว่าการที่เราไม่หิวแล้วเราไปแกงกินมันทำไม่ร้อยเข้าใจไหม
โหไม่ drop ด้วย ไอ้เนี้ยเสียดาย อุตส่าห์ถือของ enchant แต่ไม่ drop ให้อ่ะไม่ดีเลยอ่ะ monster เยอะมากครับ คือเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ อีกแล้วเหรอ ไอ้เขียวอีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ได้หมวกทองครับผม สวย อะไรเนี่ย เยอะเกิน เฮ้ย เฮ้ย เขียวคิดอะไรอะเขียว เฮ้ย ผมเอาอันนี้ออกมาดีกว่า ทำไอ้ขวานเพิ่ม ผมเอามาทำเป็นอาวุธ เอ๊ะ ทำดาบดีกว่า ผมถนัดดาบมากกว่านะครับผม เอ้ย ได้นะ โอ้โห เชี่ยซอมบี้ เฮ้ย ตายซะ มึงด้วย ขึ้นมาสิ รออยู่นะ บอกแล้วนะครับผมว่าใส่เดี่ยวให้หมด ไม่สลดบิดอีก เอาแล้วนะ อ๋อ ไม่สลดบิดอีก ไม่สนิทบิดหมดนะครับผม มั่วจังวะ ขออนุญาตปรับให้มันง่ายขึ้นนิดนึงนะ
แล้วไปกุ้งดูมันกินร่วมก่อนแก้ขึ้นดู
โอเค
ลุงบอกว่าน้ำอ้วนเมื่อนะ
ผมปรับแล้วนะครับผม difficulty
น้ำอ้วนปลาเลยล่ะคนนู้นเลย
easy นะครับผม easy แปลว่าอะไรครับ แปลว่าง่าย มันแปลว่ายากก็แปลกแล้วเนาะ <laughs> จริงๆมันมีเหล็กอยู่ตรงนู้นด้วยอ่ะ เสียดายเหมือนกัน นี่เหล็ก นี่ไง น้องเหล็ก ยิงกูไม่โดนใช่ไหม easy ก็ตามสเต็ปแล้วครับ โอ้ย ผมว่าผมลงไปผมตายว่ะ แป๊บหนึ่ง ผมใช้สเต็ป ถึงเปล่าวะ เดี๋ยวฮิวเลือดให้เต็มหมด ผมจะโดดไปตรงนู้นอะแถวๆเนี้ย ไม่รู้ว่าได้ไหมนะ ว้าย เอ็ง <laughs> ไม่ได้วะ โหวาย-1อะนั้นเมื่อกี้ โอ้โห เดี๋ยวฝั่งนี้ต่อ นะครับผม แนะนำให้ลงไปทางน้ำนะ มันจะปลอดภัยกว่า โอเค ลงแบบดีๆดีกว่านะครับ แล้วลงแบบพี่เลนมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้อะ มีอันเดียวด้วย ผมจะลงแบบไหนดีวะ ถ้าผมจะค่อยๆลงผมก็จะต้อง อันเนี้ยที่เขาเรียกกันว่าค่อยๆลงนะครับผม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขุดอันนี้ก่อนดีกว่า มันจะไม่เป็นไรแน่นะ ผมว่าไม่แน่
นี่ดูซากรถฉัน ยังอยู่สองเลย
อุ้ย วู้
โอ้ โต้น้ำแรงรอทุ่งนูนนี้ต้ม กระแสน้ำมานะ
ยิงเลย
นี่ดูเขาถ่ายทอดสดแนบไปในทุ่งนูนอ่ะ
ไม่โดนหรอกฮะ
เขาต้องเอาเชือกผูกไว้อ่ะ ให้คนได้เดินได้อ่ะ น้ำแรงมาก
ถ้าผมจะลงต้องลงดีๆว่ะ ลงอย่างนี้เลยละกัน หาย โอเคมา เราจะขุดแร่นี้กันเลย โอเค แร่ลาบิลาซูลี่นะครับ ตรงนี้มีทางไปต่อนะครับผม ตอนนี้เราอยู่วายโคตรลึกเลย -46 นะครับ 40 กว่าๆเลยแหละ ผมต้องขึ้นไปข้างบนหน่อยนะ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่เจอเพชรนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย สวย ถามว่าผมจะหาแร่เพชรไปทำไมงั้นเหรอ <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่ครับว่ามันคืออะไร สังเกตจากซีรีส์ hardcore ได้เลย มันคือที่ขุดมหัศจรรย์นะครับ ที่ขุดอันนั้นเป็นที่ขุดหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า ไม่พัง และ ขี้โกงนะครับผม มันทางตันแล้วอ่ะ มันไม่น่ามีอะไรแล้วเนี่ย ยังไงผมก็น่าจะต้อง ไม่ต้องขุดละ 1 2อ่ะ อันนี้คือว่ายหาเพชรตามหลักปกตินะครับผม นี่เห็นไหมเจอแล้ว อันนี้ไม่ได้ลง add-on มานะ เพราะฉะนั้นก็จะเจอแบบนี้เลย ก็ถือว่าไม่ขี้โกง ผมขออนุญาตไม่มองหน้าเยอะแล้วกันนะ มันจะเห็น Enderman นะดิ วี Enderman Enderman กลัวน้ำไหม ใช่ อ้าวแล้วพี่แกจะเดินไปชนน้ำทำไมน่ะ โอ้ย ยิงแม่นเนาะ ยิงแม่นนะเราอ่ะ โอ้ย เฮ้ย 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 ไม่กูฮิวก่อน เฮ้ย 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 โอ้ no บันไลอีกแล้ว แย่งเตียงเด็กนอนเลย ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เข้าสู่เช้าวันที่4ใช่ไหม อุ๊ย เฮ้ย จะไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย บังอาจนัก พวกแกนี่ เราต้องระวังไอ้พวกนี้นะครับ บอกว่าพวกนี้มันโดนแสงแดดมันไม่เป็นอะไรเลย มาเดี๋ยวเราจะลงไปที่ตำแหน่งพิกัดเดิมกันนะครับผม ซึ่งการลงในครั้งนี้เดี๋ยวผมจะปรับทำ difficulty ให้เป็น peaceful นะครับ เราจะได้ลงได้อย่างสบายใจเฉิบ เราต้องหาเพชร9เม็ดนะครับผม บอกเลยว่าเยอะอยู่นะ เล่นน้ำครับตอนเนี้ย อยู่ไหนนะอ๋ออยู่ฝั่งนู้น แหมไอ้พวกนี้มันบังอาจทำให้ผมตายนะครับ ไม่ดีเลยอ่ะ ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ เว็บโอเค บรรยากาศ มันก็ไม่น่ามีอะไรนะเนี่ย ขึ้นไปมากกว่านี้ผมว่าน่าจะไม่เจอเพชรแล้ว ขึ้นจากวายติดลบมันไม่เจอนะครับ นี่ อ๋อไม่ โคตรเยอะนะครับ ไม่เอาเลสโตนแล้วกัน ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็เป็นที่เดิมนะครับผม ที่เดิม ไอ้ตรงเนี้ย เฮ้ย เหมือนจะมีอะไรนะ ตรงเนี้ย โอเค โอ้โห มีจริงด้วย อะไรเนี่ย โคตรเยอะ โคตรใหญ่เลย แล้วทำไมเพชรมันหายากจังวะ แล้วก็แจ้งข่าวอีกหนึ่งอย่างนะครับผม ในวันที่ 29 ถึง 30 ก็ตามสเต็ป
เนาะกินอะไรตอนเที่ยง ยังไม่หิวใช่ไหม
ตามสเต็ปนะครับผม ก็คือว่า อะไรวะ <coughs> ที่ผมได้พูดไว้ว่าผมจะไปเข้าค่ายนะครับผม คือโรงเรียนเขาได้ทำการเลื่อนนะครับผม สวย <laughs> ก็เรียบร้อยเลยนะครับผม เลื่อนเข้าค่าย
แล้ว อะไรติดรองเท้าก็มี ติดรองเท้าถึงเลยว่าแล้ว ไอ้นี่มันช่วยได้
นั่นแหละ เรียบร้อยนะครับผม เลื่อนเข้าค่าย ใช่ไหม เลื่อนเข้าค่าย ผมก็ไม่รู้ว่าเข้าวันไหนอีกนะครับผม น่าจะเดือนหน้า
ถ้าน้องเข้าเห็นมาส่งนั้น จ่ายเขาการนำไปสบายมาต้น
มั้งนะ ผมระบุไม่ได้เหมือนกัน มันจะมีอยู่2อย่างคือเดือนหน้าแล้วก็ยกเลิกนะครับผม มันมีอยู่ไม่กี่อย่างนี่แหละ ถ้ามีเสียงเพลงขออภัยนะ ผมไม่ได้เป็นคนเปิด เหล็กมันเยอะอะ ผมว่า มันก็ดีแล้วแหละ อ่ะ เก็บ ก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะครับ ตอนนี้เหลืออีกไม่มากแล้วนะครับ เราเข้าสู่โค้งสุดท้ายของหลักร้อยแล้วนะครับผม เป็นเวลาที่ผมรอคอยมานานอยู่พอสมควรนะครับผม ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวใน 1,000 ซับน่าจะมีเกมผีเข้ามาแล้วนะ อาจจะมีเกมผีขึ้นมาละ ก็น่าจะ ได้ลุ้น ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะมีเกมอะไรบ้างอ่ะ อันนี้ผมระบุไม่ได้อ่ะนี่ ไม่สปอย นะครับผม ถ้าจะมีเกมผีพวกเกมอื่นเนี่ย คุณยายแกนนี่ก็อาจจะมาก็ได้ ไม่แน่อยู่หรอก นะครับผมก็นั่นแหละ เดี๋ยวผลงานหลังจาก 1,000 ก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับผม ช่วงพันเท่าไหร่ไม่มั่นใจนะ แต่ไอช่วงเปิดหน้าเนี่ยผมขออนุญาตเลื่อนอีกนะครับผม ขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปนะ ที่จริงเสกเลยก็ได้นะเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งแล้วกัน ยังไม่ถึงภารกิจนะครับผม ยังไม่เสกหรอก อยากเล่นเองนะครับ ตอนนี้คือเราขึ้นมาวายไม่ติดลบแล้วนะ มีดินด้วยนะครับผม เดี๋ยวน่าจะมีช่วง อะไรนะ ช่วง 1,000 หลังจากเนี้ย เดี๋ยวถ้าว่างๆ เดี๋ยวน่าจะเริ่มมีซีรีส์100 วันละนะครับผม แต่ว่าไม่น่าใช่ปีนี้ดิ น่าจะต้นปีหน้าหนุน ผมเล็งไว้เป็นต้นปีหน้าหมดเลย ที่คิดไว้นะ ก็เตรียมตัว รอลุ้นครับ มันมีเหล็กเยอะนะผมไม่อยากจุดในตรงกำแพงนี่ละ มีลาพิษ อ่ะพอ ผมเอาไงดีอ่ะ ฆ่าตัวตายเลยดีกว่า เดี๋ยวกลับไปข้างบน เอ็ง คลิปนี้ถือว่านานแล้วนะ นี่แค่23 นาทีผมก็ว่านานแล้ว แล้วทำไมผมไม่ถ่ายปก อ๋อไม่เป็นไร มีจุดถ่ายเหรอ โคตรน่ากลัวเลย โอเคเรียบร้อยนะครับผม เป็นไงปกอันง่ายๆ ตอนนี้เที่ยงเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วผมก็จะปรับทำ difficulty กลับมาเป็นเหมือนเดิม easy แล้วกันนะ เหนื่อย เสร็จภารกิจนะครับ ก็ EP หน้าผมน่าจะได้มีเขาเรียกอะไรอุปกรณ์เหล็กใช้แล้วนะครับผมและเราก็จะได้เพชร1ก้อนมาแล้วเย้นะครับ นั่นแหละวันที่บอก วันนี้เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับก็เอาเป็นว่าไปนอนก่อน <laughs> โอเคนะครับผมก็เอาเป็นว่าใน EP นี้นะครับผมก็ต้องจบไปเป็นเท่านี้ก่อนละกันแต่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมและใน part หน้าเดี๋ยวผมจะทำการเสกไอ multi มาเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาที่ขุด TNT มาด้วยไม่ผมขอทดสอบหน่อยมันไม่เคยใช้ผมลง add-on มามันก็เอาให้คุ้มสักทีนึงก็ดีนะครับผมโอเคครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้ต้องจบไปเป็นตอนนี้ละกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ